เพจฟุตบอล THAILIVE เพจฟุตบอลไทยสำหรับแฟนบอลทุกยุคทุกสมัย เอาใจใส่เรื่องราวข่าวสารเพราะเราเชื่อว่าพลังขับเคลื่อนฟุตบอลไทยจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีแฟนบอลตัวจริงเช่นคุณ กับช่วง THAILIVE Talk บอลไทย โดยวันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุดยอดตำนานกองหน้าระดับไทยลีกผู้ที่เคยฝากผลงานระดับท็อปของเมืองไทยเอาไว้ให้แฟนบอลชาวไทยประจักษ์จนกระทั่งกาลเวลาเดินทางมาสู่เส้นทางบรรจบอำลาอาชีพการค้าแข้งของตนเองเสียทีใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึงดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้สุดยอดกองหน้าชาวบราซิลผู้สร้างประวัติศาสตร์มากมายกับ2สโมสรในเมืองไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและบีจีปทุมยูไนเต็ดมาอย่างนับครั้งไม่ถ้วนก่อนที่ล่าสุดนะครับวันพุธที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาทางดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้จะสร้างเรื่องสุดช็อกแก่แฟนบอลด้วยการประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการในวัย 36 ปีหลังเสร็จสิ้นภารกิจกับทางยะโฮดารุนตัสซิมทีมจากมาเลเซียซูเปอร์ลีกลงเรียบร้อยดังนั้นวันนี้ทางเราเพจฟุตบอล THAILIVE ขอนำเสนอ 7 เรื่องราวที่ตัวคุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวของดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้กันนะครับแต่ก่อนจะรับชมคอนเทนต์ฝากกดไลค์กดติดตามเพจฟุตบอล THAILIVE ทุกช่องทางประกอบด้วย Facebook YouTube TikTok เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคอนเทนต์ของพวกเรากันนะครับเรื่องแรกดิโอโก้ต้องสูญเสียคุณพ่อตั้งแต่อายุ 3 ขวบ ย้อนกลับไปณประเทศบราซิลวันที่ 26 พฤษภาคม 2530 ซึ่งถือว่าเป็นวันลืมตาดูโลกครั้งแรกของดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้ณเมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลและหลังจากตัวของดิโอโก้เกิดมาได้เพียงแค่ 3 ปีเท่านั้นเขาก็ต้องมาเจอกับเรื่องสุดช็อกจากการต้องสูญเสียคุณพ่อไปก่อนวัยอันควรทำให้ตัวของเขาต้องอาศัยอยู่กับคุณแม่เพียงแค่ 2 คนเท่านั้นแต่ก็ยังดีที่ทางดิโอโก้มีคุณตาและคุณยายที่คอยช่วยเหลือดูแลเขาเป็นอย่างดีเช่นกันโดยเฉพาะคุณตาของดิโอโก้ที่เปรียบเสมือนเป็นพ่อคนที่ 2 ของเขาในวันที่คุณพ่อของเขาต้องอำลาโลกนี้ไปก็มีคุณตานี่แหละครับที่คอยสนับสนุนส่งทางดิโอโก้ให้เดินทางเข้าสู่เส้นทางสายลูกหนังหลังเห็นถึงพรสวรรค์ฟุตบอลจากตัวของหลานชายผู้นี้ 2. ดิโอโก้มีไอดอลเป็นทางโรนัลโด R9 หากพูดถึงโรนัลโด R9 เชื่อว่านี่คือหนึ่งในไอคอนตำนานของทีมชาติบราซิลรวมถึงยังเป็นไอดอลของผู้คนชาวบราซิลมากมายที่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพซึ่งนั่นก็หมายถึงทางดิโอโก้เช่นกันเนื่องโดยตัวของดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้นั้นมีทางโรนัลโด R9 เป็นไอดอลจากการเห็นฝีเท้ามาตั้งแต่อายุ 6 ขวบนั่นจึงส่งผลให้ทางดิโอโก้มุ่งมั่นอย่างมากกับการจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพและได้ถูกผลักดันจากครอบครัวให้เขาไปเรียนในโรงเรียนกีฬาฟุตบอลโดยเฉพาะตั้งแต่อายุ 7 ขวบก่อนที่เส้นทางสายลูกหนังของเขาจะเริ่มต้นขึ้นที่นั่นเมื่อสโมสรปอร์ตุเกซ่าทีมจากลีกของบราซิลเขามาขออุ่นเครื่องกับโรงเรียนของดิโอโก้จนกระทั่งเห็นแววในตัวของดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้และได้ดึงตัวของเขาไปอยู่กับทีมเยาวชนของปอร์ตุเกซ่าในที่สุดครับ 3. เคยเกือบเล่นให้ทีมชาติบราซิลชุดโอลิมปิกเกม รู้หรือไม่ครับว่าดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต้เคยสร้างสุดยอดโปรไฟล์เอาไว้จากการถูกคาร์ลอส ดุงกากุนซือของทีมชาติบราซิลณเวลานั้นเรียกติดทีมชาติบราซิลไปลุยโอลิมปิกเกมที่กรุงปักกิ่งจากการโชว์ผลงานกับโอลิมเปียกอสทีมจากประเทศกรีซได้อย่างโดดเด่นผนวกกับการที่ดิโอโก้ได้รับประสบการณ์จากการเล่นบนเวทียูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่มากก็น้อยเพราะอย่าลืมว่านี่คือรายการใหญ่ที่มีการรวมนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์เอาไว้แทบทั้งสิ้นแต่กลับกลายเป็นว่า จากการที่เดียโก้กำลังจะเกิดก็มาโดนอาการบาดเจ็บคุมกำเนิดเสียอย่างนั้นครับเมื่อทางเดียโก้ได้รับบาดเจ็บกระดูกข้อเท้าแตกและต้องถอนตัวจากทีมชาติบราซิลทันทีจึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากเพราะไม่อย่างนั้นทางเดียโก้หลุยส์ซานโต้จะได้เล่นร่วมกับสตาร์บราซิลมากมายทั้งโรนัลดินโญ่ มาเซโล เตียโกซิลวา โรบินโย และอเล็กซานเดร์ ปราโตเป็นต้นครับผม 4. ผนึกกำลังกับเนย์มาร์คว้าแชมป์ลีกบราซิล หลังถูกทางโอลิมเปียกอสส่งตัวกลับมาค้าแข้งบนเวทีบ้านเกิดซึ่งทางเดียโก้หลุยส์ซานโต้ก็ไม่ได้อยู่อย่างนิ่งนอนใจและพยายามรักษาอาการบาดเจ็บและฟอร์มการเล่นให้ดีขึ้นโดยการถูกปล่อยยืมตัวมาเล่นบนลีกบ้านเกิดกับทางสโมสรฟลาเมงโกต่อด้วยการไปอยู่กับสโมสรซานโตสที่ณเวลานั้นถือกำเนิดสุดยอดนักเตะอย่างเนย์มาร์เทพบุตรลูกหนังดาวดวงใหม่ที่ทางเดียโก้ได้มาประสานงานร่วมกัน จนทั้งคู่กลายมาเป็นกำลังหลักสำคัญของทางซานโตสที่สามารถพาสโมสรคว้าแชมป์ลีกจากประเทศบราซิลรวมถึงแชมป์โคปาลิเบอร์ตาดอเรสมาครอบครองได้อีกด้วยครับ 5. เกือบดับแต่กลับมาเป็นตำนาน ในปี 2015 ทางเดียโก้หลุยส์ซานโตยังคงหาโอกาสเพื่อกลับมาเจอจรัสอีกครั้งจนกระทั่งในช่วงที่อยู่กับทางพาลไมรัสอีกหนึ่งทีมเชียร์ของตนจนกระทั่งได้รับข้อเสนอจากทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งก็ถือว่าเป็นความท้าทายครั้งใหม่ของเดียโก้หลุยส์ซานโตก็ว่าได้ส่งผลให้ทางเดียโก้ไม่รีรอที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพปราสาทสายฟ้าเพราะเขาเชื่อว่าที่แห่งนี้อาจจะเป็นที่ของเขาก็ว่าได้ซึ่งการย้ายทีมในครั้งนี้นับเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ถูกต้องของทางเดียโก้หลุยส์ซานโตเพราะตลอดระยะเวลา 4 ปีนับตั้งแต่ยิงประตูแรกในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกในเกมเอาชนะบางกอกกล๊าส FC ไปด้วยสกอร์1-0 ทางเดียโก้หลุยส์ซานโตก็สามารถช่วยทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นคว้าความสำเร็จมากมายประกอบด้วยแชมป์ไทยลีก 3 สมัย FA คัพ 1 สมัยลีกคัพ 2 สมัยแม่โขงคัพแชมเปี้ยนชิพ 2 สมัยและถ้วยพระราชทานประเภทก1 สมัยด้วยกันครับส่งผลให้เขาถูกจารึกเป็นนักเตะตำนานของทีมทันทีอย่างไม่ต้องสงสัยแต่อย่างใด 6. ดาวซัลโวตลอดกาลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นอกเหนือจากความสำเร็จเรื่องของถ้วยแชมป์แล้วนั้นทางเดียโก้หลุยส์ซานโตยังสร้างสถิติระดับตำนานให้แก่ทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมากมายโดยการเป็นนักเตะต่างชาติรายแรกที่ยิงครบ100ประตูให้แก่1สโมสรเป็นนักเตะต่างชาติที่ยิงแฮตทริกให้แก่บุรีรัมย์มากสุดถึง8ครั้งรวมถึงยังเป็นนักเตะที่ยิงประตูในลีกติดต่อกันมากสุดถึง10ครั้งด้วยกันและยังมีสถิติที่ยากเกินกว่าจะมีนักเตะคนไหนของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นมาเทียบเคียงนั่นคือการที่เดียโก้ยิงให้แก่ต้นสังกัดไปถึง132ประตูรวมทุกรายการและมีส่วนกับการทำประตูไปถึง175ประตูด้วยกันจนเจ้าตัวกลายมาเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทัพปราสาทสายฟ้าจนถึงปัจจุบันนี้ 7. แชมป์ลีกสมัยแรกของ BG ประทุมยูไนเต็ด หลังแยกทางกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการทางเดียโก้หลุยส์ซานโตก็ได้มีโอกาสไปเล่นกับทางยะโฮดารุมตัสซิมทีมยักษ์ใหญ่จากประเทศมาเลเซียแต่ด้วยความที่ยังหลงรักวัฒนธรรมเมืองไทยจึงทำให้ทางเดียโก้ตัดสินใจกลับมาหาความท้าทายบนเวทีฟุตบอลไทยลีกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจุดหมายในครั้งนี้เขาเลือกเป็นทาง BG ประทุมยูไนเต็ดอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ที่มีโครงสร้างการทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบและมีศักยภาพมากพอต่อการลุ้นคว้าความสำเร็จและแม้ว่าตัวของทางดิโอโก้จะเข้ามาช่วยเหลือทัพเดอะแรปปิดในเลกที่ 2 แต่ด้วยศักยภาพที่พร้อมพังประตูส่งผลให้ทางดิโอโก้หลุยส์ซานโต้ยิงให้ BG ประทุมไปถึง 20 ประตูตลอดการค้าแข้ง 2 ฤดูกาลและยังสามารถพา BG ประทุมยูไนเต็ดนะครับคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกได้เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสรอีกด้วย และทั้งหมดนี้คือ 7 เรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับดิโอโก้หลุยส์ซานโต้สุดยอดตำนานแห่งศึกไทยลีกที่เคยเดินทางผ่านมาสร้างความสุขให้แก่แฟนบอลชาวไทยและแม้ว่าณเวลานี้ตัวของเขาจะเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพไปแล้วก็ตามแต่สิ่งที่ทางดิโอโก้หลุยส์ซานโต้นั้นได้ทำไว้มันช่างยิ่งใหญ่เกินกว่าจะมีใครเข้ามาทำลายไว้และเชื่อเหลือเกินว่าเรื่องราวของเขาจะถูกจดบันทึกเอาไว้เพื่อบอกเล่าให้แก่แฟนบอลรุ่นหลานให้จดจำเคารพเทิดทูนเขาอย่างไม่มีวันลืมเลือนเลยครับและเรื่องราวของ THAILIVE Talk บอลไทยในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวของนักเตะสโมสรทีมใดพบกันได้กับช่วงเวลาใหม่ทุกวันอังคารและวันศุกร์ของสัปดาห์สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ